สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมารู้จักการบริหารคลังสินค้าแบบหนึ่งนะคะ ก็คือแบบ WMS นั่นเองค่ะ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะ จึงทำให้การบริหารแบบ WMS สำคัญอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
WMS ย่อมาจากคำว่า Warehouse Management System หรือว่าระบบบริหารจัดการคลังสินค้านะครับ อย่าสับสนกับ Inventory Management System นะครับ ตามชื่อเลยครับ WMS เนี่ยใช้เพื่อบริหารจัดการคลังสินค้านะครับ แต่ถ้าจะให้ชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ เรามาดู แปด หน้าที่หลักๆของ WMS กันครับ หนึ่ง ครับ ออกแบบ flow การทำงานในคลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบ การเก็บนะครับ รวมถึงการระบุหน่วยในการสต็อกไปจนถึงระดับที่เล็กที่สุดนะครับ เริ่มจากคลัง แถว ชั้น โซน บิน และออกแบบว่าสินค้าอะไรควรจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารจัดการครับ ข้อ สอง ครับ ติดตามสินค้านะครับว่าถูกเก็บอยู่ที่ไหนกันแน่ จะมีประโยชน์เมื่อมีสินค้าหลายพัน เอส เค ยู นะครับ หรือว่ามีเยอะมากๆจนไม่สามารถที่จะเดินหาเองได้ โดยส่วนใหญ่นะครับจะใช้ร่วมกับเทคโนโลยีการสแกนบาร์โค้ดนะครับ หรือว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี เข้ามาทำงานร่วมกันด้วยครับ ข้อ สาม ครับ การรับแล้วก็จัดเก็บสินค้านะครับ หรือ receiving and put away สำหรับสินค้าขาเข้าหรือว่า inbound order นะครับ เช่น ออเดอร์ที่มาจากการซื้อ WMS เนี่ยก็จะช่วยให้เราจัดการกระบวนการรับสินค้านะครับ ว่ารับอะไรมาเป็นล็อตอะไรแล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน สี่ ครับ การหยิบและแพ็คสินค้าหรือว่า picking and packing นะครับสำหรับสินค้าขาออกหรือว่า outbound order ที่เกิดจากการขาย โดยจะช่วยให้เราไปหยิบสินค้ามาได้ถูกต้องตามออเดอร์นะครับ แล้วก็ติดตามสถานะในการหยิบแพ็คสินค้าเพื่อเตรียมส่งของได้ครับ ห้า การส่งของหรือว่า shipping นะครับ ใช้จัดการสถานะในการขนส่งสินค้านะครับ รวมถึงการออกเอกสารแจ้งหนี้ วางบิล หรือว่ากรณีเป็นสินค้าส่งออกก็ได้ครับ หก ดูประสิทธิภาพการทำงานของคนทำงานในคลังสินค้านะครับ ว่าสามารถทำได้ตามเป้าหรือไม่ ใครทำได้ตามหรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานบ้าง เจ็ด ครับ จัดการพื้นที่เตรียมโหลดสินค้านะครับ เพื่อช่วยให้คนขับรถเนี่ยรู้ว่าจะต้องมารับของที่ dock ไหนนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ Advanced หน่อยเนี่ยก็อาจจะช่วยบริหารจัดการ dock นะครับ ข้ามสาขาหรือว่าข้ามประเทศกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะจัดการเรื่องของโลจิสติกก็ได้ด้วยครับ และ แปด ครับ รายงานนะครับ เพื่อช่วยให้เราเห็นประสิทธิภาพการทำงานในคลังสินค้านะครับ ในทุกๆเรื่องเลยครับ จะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่า WMS เนี่ยทำหน้าที่บริหาร Inventory ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ คือการดูจำนวนสินค้าเข้าออกนะครับ หรือว่าคุมเอกสารทางด้านซื้อขายที่มีผลต่อการทำรับหรือว่าส่งสินค้าออกจากระบบนะครับ แต่ตัวเครื่องมือที่จะทำเรื่องการบริหารสต็อกหรือว่า Inventory Management จริงๆ มักจะอยู่ใน อี อาร์ พี นะครับ ดับเบิลยู เอ็ม เอส อาจจะสามารถแบ่งได้เป็นประเภทย่อยๆ สอง มิติด้วยกันนะครับ โดยที่มิติที่หนึ่งนะครับเราจะแบ่งตามรูปแบบของระบบนะครับ ว่าเป็นแบบ standalone หรือว่า integrated แบบ standalone นะครับคือ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ที่มีการแยกขายเป็นระบบของตัวเองนะครับทำแค่เรื่องนี้เท่านั้นเลยนะครับ มักจะต้องมีการไปเชื่อมต่อกับระบบ อี อาร์ พี หรือว่า ที เอ็ม เอส อีกครั้งหนึ่ง และแบบ integrated ครับคือเป็นโมดูล ดับเบิลยู เอ็ม เอส ที่เป็นส่วนหนึ่งของ อี อาร์ พี ขนาดใหญ่ แล้วก็อาจจะสามารถขอซื้อแยกได้ในบางกรณีนะครับ โดยหากไม่ซื้ออาจจะได้แค่ในส่วนของ Inventory Management แต่ยังไม่สามารถบริหารสถานที่ในการจัดเก็บสินค้าได้แบบละเอียดครับ และมิติที่สองครับ คือแบ่งตามรูปแบบการใช้งานนะครับ ก็คือ On-premise กับ On-cloud แบบ On-premise ครับจะสามารถใช้งานได้นะครับ ผ่านการติดตั้งโปรแกรม แล้วก็เรียกใช้จากตัวคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องใช้งานผ่านเบราว์เซอร์หรือว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา และแบบ On Cloud ครับคือการใช้งานผ่าน Cloud อาจจะต้องมีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะเป็นการขายบริการแบบ SaaS นะครับ หรือว่า Software as a Service ดับเบิลยู เอ็ม เอส เหมาะกับธุรกิจที่มีสินค้านะครับ เอส เค ยู เยอะมากๆนะครับ ต้องติดตามหมายเลขล็อตแล้วก็ตัว Serial Number และจำเป็นต้องแยกแยะอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อให้หยิบของสำหรับแต่ละออเดอร์ได้อย่างแม่นยำนะครับ อย่างเช่นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับอะไหล่ต่างๆนะครับ ธุรกิจเครื่องมือแพทย์นะครับ แล้วก็สารเคมีเป็นต้นครับ หรือเป็นธุรกิจที่มีศูนย์กระจายสินค้า หรือที่เราเรียกกันว่า ดี ซี นะครับ หรือว่าเป็นโกดังการเก็บสินค้าใหญ่ๆนะครับ ที่ไม่สามารถใช้คนเดินหยิบเดินจำเอานะครับได้ ต้องรู้แน่ชัดว่าของอยู่ที่ไหนก็จะต้องใช้ ดับเบิลยู เอ็ม เอส มาช่วยครับ อย่างไรก็ตามครับ ดับเบิลยู เอ็ม เอส อาจจะยังไม่เหมาะกับธุรกิจที่ไม่มีความจำเป็นต้อง track สถานที่ในการเก็บของเก็บสินค้าในระดับที่ย่อยละเอียดมากๆนะครับ เช่น ถ้าแค่รู้ว่าอยู่คลังไหนก็เพียงพอแล้ว เท่านั้นเองเราอาจจะใช้แค่ อี อาร์ พี ก็พอครับ และนี่คือตัวอย่างของผู้ให้บริการ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ที่ Toolscape รวบรวมมาให้ครับ
ระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอส เป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการคลังสินค้าในยุคปัจจุบัน เพราะสามารถตอบสนองต่อข้อมูลที่ซับซ้อน ความต้องการของลูกค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และการแข่งขันทางธุรกิจที่รุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายคลิปนี้อยากฝากทุกๆคนมาทำความรู้จักกับโลจิสติกส์กันเยอะๆนะคะ